สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องลิลลี่นะจ๊ะน้องลิลลี่ตัวแสบก็นอนนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมพี่เดซี่ไปนอนแล้วแต่น้องลิลลี่ยังไม่นอนเลย มันเป็นอะไรคะวันนี้อาการเป็นยังไงบอกได้ไหมคะทำไมถึงไม่นอน อุ่นนะสวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีแม่แม่ยังคะอ่ะสวัสดีหน่อยคนสวยป้าฝน สวัสดีเร็วจุ๊บจุ๊บก่อนอย่างนี้นะจุ๊บก็ได้ เร็ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊าป๊ามารับแล้วนะอู้
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ป๊า
ป๊าป๊ามารับเหรอพรุ่งนี้ป๊าป๊าเธอจะมารับเธอใช่ไหมคนสวยป้าฝนนะ
อา
พี่ๆจ๋าพี่ๆท่านไหนเนาะที่ว่าต้องขอขอบคุณหลายๆอันนี้ฝนก็ต้องขอขอบคุณไว้ก่อนนะจ๊ะที่ว่าโอนเป็นค่านมน้องนะคะ หรือว่าเป็นค่าเป็นเพื่อนน้องนะจ๊ะค่าขนมน้องมานะคะ หรือว่าส่งเสื้อผ้าสวยๆมาให้น้องแฝดนะจ๊ะต้องขอขอบคุณหลายๆนะจ๊ะมีพี่ๆหลายท่านเลยนะคะ ที่โอน ที่โอน อย่าทำแบบนี้แม่เดี๋ยวป้าฝนจะตี เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะ เธอทำแบบนี้ไม่ได้ เธอทำแบบนี้ไม่ได้ตาอา
อา
ตาอา
นา
จ้า
นา
จ้า ป๊าป๊า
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 จ้ายายจ๋าเรียกยายจ๋า
ป๊า ป๊าป๊า
เรียกยายจ๋าก่อน
ป๊าป๊า
ไม่ต้องเรียกยายจ๋าด้วย ยายจ๋า เร็วๆเดี๋ยวพี่เดซี่ก็ได้จ้ะเดซี่เร็วเรียกเดซี่พี่เดซี่นะคะไปนอนกับคุณยายนะคะ ที่แม่แม่ไม่เห็นเนาะเดี๋ยวจะถามถึงว่าทำไมพี่เดซี่ไม่อยู่นะคะ พี่เดซี่ไปนอนแล้วจ้า จ้าอ้าไหนไหนน่ารักไหมดูให้ให้แม่แม่ดูหน่อยว่าน่ารักไหม ว้ายน่ารักมากเลย วิน่ารักจังเลยใช่ไหมน่ารักปะอ่ะกอดก่อนกอดกอดกอดหอมแก้มก่อนหอมแก้มหอมแก้มอย่ากัดน้องนะน้องเจ็บมากหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนหอมแก้มอุ้ยหอมจ้า หอมใช่ไหมคะหนูชอบตุ๊กตาใช่ไหมคะใช่ไหมคะ เอากอดไว้กอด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 โอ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 ในเอเอไงเอเอ เอเอได้กล่อมกล่อมกล่อมให้นอนก่อนเอ อะเอเอ เร็วๆเอากล่อมนอนหน่อยกล่อมหน่อยเอเอ เอโอเอเอค่ะเอเอค่ะ เอ พี่ๆจ๋าฝากอุดหนุนครีมด้วยนะจ๊ะครีมสลายฝ้านะคะ แล้วพี่ๆที่แบบว่าอุดหนุนเป็นแบบเซตใหญ่ๆด้วยจ้าฝนก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะคะ โอเอแล้วเอเอตบตูดตบตูดตบตูดยังไงจะเอก่อนจะเอจะเอแล้วจะเอ
เออเออ
ไหนไหนโอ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 ไหนคะจะเอแล้วจะเอแล้วจะเอ
ป๊า
ปะปะ
ป๊า
จ้าเอ อะจุจ้า
อา
อาจะเออ้าว หุยตัวอะไร อุ้ย อุ้ยกลัวจังอุ้ยน่ากลัว อุ้ยพี่เดพี่น้องนี่น่ากลัวมากเลยใช่ไหม ไหนเอเอก่อนเอเอก่อนเอาหอมแก้มน้องก่อนหอมแก้มน้องก่อนไหน น้องอยู่ไหนนี่น้องอยู่นี่ อ่ะใช่ไหมคะ โอ้ โอ้ วันนี้นะคะก็คือมาพบกับน้องลิลลี่คนเดียวนะจ๊ะพี่เดซี่หลับเรียบร้อยปุ๋ยเรียบร้อยนะคะแต่ว่าน้องลิลลี่สามทุ่มยังไม่นอนเลยใช่ไหม เธอเมื่อไหร่จะนอนจ๊ะ โอ้ ใส่ถุงเท้าให้กระดึงออกเบ้อจ้ะบ่ให้บ่ให้ใส่ถุงเท้านะคะนางเป็นคนที่ไม่ชอบถุงเท้ามากเลยน้องลิลลี่ชอบถอดออก บ่ได้นะจ๊ะพี่พี่จ๋า พี่พี่จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดติดตามนะคะ YouTube พี่เลี้ยงน้องแฝดนะจ๊ะต้องขอขอบคุณหลายๆนะจ๊ะที่ติดตามอาอ้วนน้อยนะคะ แม่นบ่ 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 อุ้ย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  อุ้ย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  พี่พี่จ๋าวันนี้นะคะฝนก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวจะอัดคลิปขี้ดื้อหน่อยนะคะให้ดูนะคะไออีทเอยลูกสาวแม่อีทคนสวยเด้อจ้า ใช่ไหมคะ จะอ่ะบ๊ายบายก่อนสวัสดีด้วย สวัสดีค่ะเร็วๆคนสวยป้าฝนสวัสดีก่อนได้ไหมคะ ลิลลี่สวัสดีก่อนเร็วจะได้ลาแม่แม่แล้วเร็วๆค่ะ เอาคือซึมเศร้าไปเลยทีนี้เอา เอา
ไม่ทุกเรื่องไง
สวัสดี เออโอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษโอ้สวัสดีก่อนเร็วๆจะไม่ต้องจ้าจุ๊บจุ๊บกันก็ได้จุ๊บก็ได้ จุ๊บไหน จุ๊บเร็วๆ วันนี้นะคะเอาอ้วนนะคะหรือว่าน้องลิลลี่นะคะต้องขอจบคลิปไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ